โปรโมชั่นพิเศษคอร์สเรียนออนไลน์ สอนหาเงินออนไลน์ สร้างรายได้เสริมเดือนละ 10,000 ถึง 100,000 เรียนผ่านระบบออนไลน์ เนื้อหาครบถ้วน อัปเดตปี 2023 เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยนะครับ ส่วนที่ 1 เป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับ TikTok Shop TikTok Seller การสร้างระบบต่างๆนะครับ ระบบในหน้าสินค้าพันธมิตรนะครับ dropship การทำ affiliate แล้วก็การขายสินค้าของตนเองนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นในส่วนของการสร้างรายได้ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ใน YouTube ใน YouTube Short ใน Line ใน Line Boom ใน Line OA นะครับ ใน Facebook Facebook Real Fan Page แล้วก็ในแอปพลิเคชัน CapCut แม่แบบนั่นเองนะครับ แล้วส่วนที่ 3 จะเป็นการสร้างรายได้ผ่าน Affiliate แล้วก็การทำ dropship กับ Lazada นะครับ แล้วก็ Shopee และอื่นๆนะครับ แล้วก็ 4 ก็คือจะเป็นในส่วนของการใช้เครื่องมือในการสนับสนุนการสร้างรายได้ในส่วนที่ 1 2 3 นะครับ วันนี้ใครอยากมีโค้ชมีครูมี mentor นะครับ ขอให้คำปรึกษาคอร์สนี้ราคาเบาๆเพียงแค่ 590 บาท สนใจติดต่อ add ไลน์มาได้นะครับเพื่อนๆ